การฟื้นคืนชีพเบื้องต้น การฟื้นคืนชีพเบื้องต้น เอฟ อาร์ ในการปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน การเสียชีวิตเฉียบพลันจากภาวะหัวใจหยุดเต้น Cardiac Arrest เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ฉุกเฉินที่พบได้บ่อย และมักเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว การช่วยชีวิตตั้งแต่วินาทีแรกมีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะใน สี่ นาทีแรก ซึ่งเรียกว่า Golden Time เพราะหากสมองขาดออกซิเจนนานเกิน สี่ถึงหก นาที เซลล์สมองจะเริ่มตายและอาจทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถกลับมามีชีวิตที่สมบูรณ์ได้ ดังนั้น การมีผู้ช่วยเหลือเบื้องต้นหรือ First Responder เอฟ อาร์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพ อาสาสมัครหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไป จึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการยื้อชีวิต ก่อนทีมแพทย์ฉุกเฉินจะเดินทางมาถึง ความสำคัญของการฟื้นคืนชีพเบื้องต้น หนึ่ง ลดการสูญเสียเวลา การช่วยทันทีเพิ่มโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นหลายเท่า สอง คงการทำงานของสมองและอวัยวะสำคัญ ช่วยให้เลือดและออกซิเจน ไหลเวียนต่อเนื่อง สาม ทุกคนเป็นผู้ช่วยชีวิตได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น ขั้นตอนการปฏิบัติการฟื้นคืนชีพเบื้องต้น เอฟ อาร์ หนึ่ง ประเมินสถานการณ์ ตรวจสอบความปลอดภัยรอบตัว เพื่อไม่ให้ผู้ช่วยตกอยู่ในอันตราย เรียกผู้ป่วย เขย่าเบาๆ ดูว่าตอบสนองหรือไม่ สอง ขอความช่วยเหลือ โทร หนึ่งหกหกเก้า สายด่วนการแพทย์ฉุกเฉินประเทศไทย แจ้งเหตุสถานที่ และอาการของผู้ป่วย หากมี เอ อี ดี เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ ให้นำมาเตรียมใช้ทันที สาม ตรวจการหายใจและชีพจร เปิดทางเดินหายใจ ดู ฟัง รู้สึก การหายใจภายใน สิบ วินาที หากไม่หายใจหรือหายใจเฮือกๆ ให้เริ่ม ซี พี อาร์ ทันที สี่ การกดหน้าอก ซี พี อาร์ วางผู้ป่วยนอนราบบนพื้นแข็ง วางส้นมือกลางหน้าอก เหนือกระดูกกอกเล็กน้อย ใช้น้ำหนักตัวกดลง ลึกประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตร ความเร็ว หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ ครั้งนาที จังหวะใกล้เคียงเพลงเร็ว ทำสัดส่วน สามสิบ ครั้งกด สอง ครั้งช่วยหายใจ ถ้าสามารถทำได้ หากไม่สะดวกเป่าปาก ให้ทำเฉพาะการกดหน้าอกก็ยังมีประโยชน์ ห้า การใช้เครื่อง เอ อี ดี เปิดเครื่อง ติดแผ่นนำไฟฟ้า ทำตามคำแนะนำจากเครื่อง ทุกครั้งที่เครื่องสั่งช็อก ต้องห้ามมีใครสัมผัสตัวผู้ป่วย หลังช็อกแล้ว ให้ทำ ซี พี อาร์ ต่อเนื่องทันที ข้อควรระวัง ห้ามเสียเวลามากเกินไปในการตรวจสอบ ไม่ควรเป่าลมแรงเกินไปอาจทำให้ อากาศเข้ากระเพาะอาหาร หากผู้ป่วยเริ่มขยับ หายใจหรือรู้สึกตัว ให้หยุดการกดและประเมินซ้ำ สรุป การฟื้นคืนชีพเบื้องต้น เอฟ อาร์ เป็นทักษะที่ทุกคนควรเรียนรู้ เพราะการกระทำเพียงไม่กี่ขั้นตอนอาจหมายถึงชีวิตของใครสักคนในครอบครัวหรือคนรอบตัวเรา การช่วยในนาทีทอง Golden Time จะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตและลดความพิการถาวรได้อย่างมาก จำไว้เสมอว่า ทุกนาทีมีค่า และทุกคนสามารถเป็นผู้ช่วยชีวิตได้ สมควร อดีตผู้ปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉิน ศพฉัก First Responder เอฟ อาร์